SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชมน สยามดนตรียามาฮ่าร่วมสนับสนุน eArena MQDC Bootcamp
บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด จัดกิจกรรมร่วมงานเปิดตัว eArena MQDC Bootcamp World Class Standard eSport Bootcamp ครบวงจรแห่งแรกของเอเชีย โดยทั้งนี้บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด ยังร่วมสนับสนุนระบบเสียงและอุปกรณ์เสียง เพื่อให้นักกีฬา e-sport ได้สัมผัสประสบการณ์เสียงสมจริง ด้วยระบบเสียงจากยามาฮ่าเสมือนผู้เล่นได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกมอย่างแท้จริง บริษัทมาเลสยามฟิลเตอร์ซิสเต็มจำกัด นำโดยคุณโยชิกิ โมริคาวะ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ และคุณวสันต์วันแก้ว กรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน ร่วมพิธีทำบุญบริษัท เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบวันก่อตั้งบริษัท ปีที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ เก้า พฤศจิกายนของทุกๆปี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองแก่กิจการ รวมทั้งคณะผู้บริหารและพนักงาน โดยภายในกิจกรรมมีพิธีทำบุญตักบาตร เลี้ยงพระ เจริญพระพุทธมนต์ และในวันเดียวกันนั้น ทางบริษัทยังได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เชิญชวนพนักงานและผู้บริหาร ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการทำ ห้าสอร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วม และยกระดับการจัดกิจกรรม ห้าสอภายในบริษัทของพนักงานร่วมกันให้เป็นมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ